ผมพูดนี่คือเรื่องจริง วันนี้ผมก็เอาข้อมูลไปให้ ท่านรัฐมนตรีดูว่า ไอ้ที่บอกว่า ไอ้ที่จับแถลงข่าวล่าสุดเนี่ยหมื่นกว่าล้านเนี่ย ผมบอกให้เลยว่า จิ๊บจิ๊บ ของผมวันนี้ เอาไปให้ดูเลย ห้าหมื่นล้านขั้นต่ำ มีทั้งหมดห้าสิบเว็บ แล้วผมบอกให้เลยนะ เป็นของเครือญาติสสด้วย เป็นของเครือญาติสสด้วย อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่เอง ไม่ได้ว่าอยู่ไกลจากบ้านนอกคอกนาที่ตำรวจไม่รู้เลย ดังนั้นการจะจับกุมสแกมเมอร์ มันไม่ใช่ว่าเรื่องยากแสนเข็ญ แต่ตำรวจไทยเนี่ย ทุจริตต่อหน้าที่ มีการรับสินบน ดี อี มีการตั้งชุดเฉพาะกิจ เข้ามารีดกรรโชกทรัพย์คนเนี่ย พวกอย่างนี้ ผมยกตัวอย่างให้ดูก็ได้ เขาไม่ได้ทำแค่สองหน่วย ไม่ได้ทำเฉพาะกระทรวง ดี อี หรือทำเฉพาะ ตำรวจ อัยการคดีพิเศษ แม่งเอากับเขาด้วย พี่น้องประชาชนจำคดีมินนี่ร้อยเว็บได้ไหม คดีมินนี่ร้อยเว็บ ทำยังไงครับ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์กองกำกับการหนึ่ง ไปจับเว็บพนันมินนี่ครั้งที่สาม ครั้งที่หนึ่งที่สองจับแล้วไปจับครั้งที่สามอีก ตอนนั้นตั้งใจเลยว่าจับมินนี่เนี่ยมีตำรวจติดต่อมินนี่เนี่ยคิดว่าเป็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน กะหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้มินนี่ซัดทอดพลเอกสุรเชษฐ์หักพานแต่ปรากฏว่า ไอ้คนที่คุยด้วยเนี่ยไม่ใช่เป็น บิ๊กโจ๊ก แต่เป็น ผู้การท่องเที่ยว คุยในฐานะที่มาปรึกษาหารือเรื่อง การงานไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน ผลสุดท้ายทำไงครับพี่น้องประชาชน มี กรรมาธิการตำรวจคนหนึ่ง ร่วมกับทนายความของ มินนี่ร้อยเว็บ ไปพบมินนี่ในเรือนจำ เรือนจำหญิง กรรมาธิการตำรวจคนนี้เป็นสสชื่อดังด้วยพี่น้องประชาชน ไปพบมินนี่แล้วไม่รู้ไปคุยท่าไหน สุดท้ายกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ส่งสำนวน สั่งฟ้องมินนี่ไปยัง อัยการคดีพิเศษ แม่งอัยการคดีพิเศษก็ไม่ธรรมดา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง วันนี้ขอเปิด ประเด็นกับอัยการคดีพิเศษสามคดีพิเศษหน่อยรัชดา ที่อธิบดีอัยการคดีพิเศษเนี่ยเคยเป็นอธิบดีอัยการทุจริตภาคเจ็ด ที่เคยสั่งไม่ฟ้อง ทนายตั้มมาแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวีรกรรมของอัยการคดีพิเศษนี้ทำกันยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วเงินนี้มายังไง ปรากฏว่า พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์กองกำกับการหนึ่ง ส่งสำนวนไปให้อัยการคดีพิเศษ อัยการคดีพิเศษไม่เอาไปกลับไปดองไว้ สักระยะหนึ่ง เพราะสำนวนมันเยอะ ไซเบอร์ทำสำนวนมันหนามาก น่าจะอาจจะเป็นพันแผ่นหรือสองพันแผ่นเนี่ย คดีมินนี่ร้อยเว็บคนเดียวเนี่ย ทำอาจจะมากกว่าของผมที่ผมยื่นไปมั้งอาจจะสักเป็นหลายร้อยแผ่น เพราะว่า เส้นทางการเงินเว็บแล้วนี่ เอาไปให้อัยการคดีพิเศษอัยการพิเศษก็แม่งเอาไปดองไว้ก่อน การออกหมายจับมินนี่มีระยะเวลาเจ็ดผัด โดยปกติแล้วมาตรฐานสากล พนักงานสอบสวน ของไซเบอร์จะต้องส่งสำนวนในผัดที่ห้า หรืออย่างเร็วสุดคือผัดที่สี่ ก็คือ ผัดหนึ่งสิบสองวันสี่ผัดก็คือสี่สิบแปดวัน ถ้าห้าผัดก็คือหกสิบวันก็คือสองเดือน ระหว่างรอผลพิมพ์มือแล้วก็สอบปากคำพยานนู่นนี่นั่นรอผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์ว่าตัดต่อหรือไม่ในเรื่องของ เว็บพนันต่างๆ เอาละปีว่าห้าสัปดาห์ห้า หกสิบวันแล้วกัน อัยการแม่งมีเวลายี่สิบสี่วัน เอาไปดูแม่งนานหน่อยเว้ยมินนี่คดีมันดัง สั่งสอบเพิ่มเติม เหลือเวลาอีกสามวัน ถึงสี่สี่วันนะรู้สึกจะสี่ห้าวันนี่แหละ สั่งสอบเพิ่มเติมมาที่ พนักงานสอบสวน กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ฟังให้ดีนะ มีสสชื่อดังคนหนึ่งไปเยี่ยมมินนี่ในเรือนจำ บอกว่า อัยการสั่งสอบมา ไซเบอร์กลัวมาดูโอ้โห ต้องไปออกหมายเรียกพยานอีก เหลือเวลาอยู่ห้าวัน กว่าหนังสือจะมาถึงไซเบอร์ก็สองวัน เหลือสามวัน ออกหมายเรียกไปยังพยานที่จะต้องสอบเพื่อเอามาเข้าสำนวนที่อัยการสั่งสอบเพิ่มเติม นี่คือเทคนิคอัยการคดีพิเศษนะ สั่งให้สอบเพิ่มเติมอ้างพยานคนนั้นคนนี้ ที่ทนายความของมินนี่ไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมที่อัยการ อัยการแม่งรับมุกเลย นะไม่ใช่ฝังมุกนะครับรับมุกนะอัยการไม่ได้ฝังมุกรับมุก อัยการรับมุกปั๊บสั่งสอบเพิ่มเติม ไซเบอร์ ไม่สามารถส่งสำนวนทันภายในเจ็ดผัดก็คือแปดสิบสี่วัน ต้องปล่อยตัวมินนี่ออกจากเรือนจำครับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ปรากฏว่ามินนี่แม่งหนีไปมาเลเซียเลย ออกจากเรือนจำวันนั้นคืนนั้นบินไปมาเลเซียหายสาบสูญมาถึงทุกวันนี้ คดีแม่งส่งสำนวนไปให้อัยการคดีพิเศษ ฟ้องไม่ได้ครับเพราะไม่มีผู้ต้องหา ให้ไซเบอร์ไปออกหมายจับ มินนี่สาวน้อยและเว็บไว้ นี่คือเทคนิคของอัยการคดีพิเศษ เท่านั้นยังไม่พอ เราไม่ใช่ไปโจมตีเฉพาะกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ เรามาพูดถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วย พี่น้องประชาชนครับ คดีแม่มนเนี่ย เนี่ยคดีแม่มนเนี่ยนะ คดีแม่มนเนี่ย แม่มนเนี่ยยึดทองคำยึดทรัพย์เนี่ย จับผู้ต้องหาเนี่ย ยึดทรัพย์ไปสองสามพันล้าน ผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นแม่ของ แม่ของเจ้าของเว็บหรือเจ้าของเว็บอะไรแล้วแต่ ถูกจับกุม และส่งเข้าเรือนจำ อัยการคดีพิเศษ รับเงินเคลียร์ คดีแม่มน ผมสามารถท้าได้เลยว่า อัยการคนไหนชื่ออะไร รับเงินยังไง รับเท่าไหร่ผมรู้หมด เป้าหมายคือ ทำยังไงก็ได้ให้ผู้ต้องหาทั้งหมดในคดีแม่มน ถูกปล่อยตัว โดยการสั่งฟ้องไม่ทัน จ่ายทั้งสิ้นหนึ่งร้อยล้านบาทพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ใครเป็นคนรับงานใครเป็นคนเอาเงินไปจ่ายจ่ายให้อัยการคนไหนผมทราบ พี่น้องประชาชนครับ ใช้หลักการเดียวกันเลยกับคดีมินนี่ร้อยเว็บ แม่งก็ พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ เอาสำนวนไปทำนานแล้ว อ้างว่านู่นนี่นั่นต้องยึดทรัพย์พิสูจน์ทรัพย์ ดำเนินคดี ส่งสำนวนไปให้อัยการประมาณ ห้าถึงหก ผัด ผมไม่อยากปักปั๊มว่า ดี เอส ไอ รู้เห็นเป็นใจด้วย แต่ว่าเอาว่า มีการส่งสำนวนไปให้อัยการ อัยการแม่งสั่งสอบเพิ่มเติมนู่นนี่นั่น ปรากฏว่า มีทั้งได้ประกันตัวในชั้นศาลก่อนหนึ่งรายถ้าผมจำไม่ผิดเป็นแม่ของผู้ต้องหามั้ง นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย พอสั่งฟ้องไม่ทัน ปล่อยแม่ง หมดสิ้น วันนี้เนี่ย สำนวนเนี่ยส่งอัยการคดีพิเศษหรือยังผมไม่ทราบแต่ที่แน่ๆคือผู้ต้องหาทั้งหมด ไปอยู่ต่างประเทศสบายใจไปแล้ว นี่คือความอัปยศของอัยการคดีพิเศษทำแบบนี้แม่งทุกอย่าง คดีเว็บพนันออนไลน์ ตำรวจทำคดีโดยการ แถลงข่าว ผู้ประกอบการเข้ามาเคลียร์ เคลียร์เสร็จ เอาเฉพาะบัญชีม้า แต่ผู้ประกอบการรายใหญ่ ทำสำนวนอ่อนสั่งไม่ฟ้องหรือสั่งฟ้องก็สำนวนอ่อนๆแล้วติดต่ออัยการคดีพิเศษให้เรียบร้อย ส่งสำนวนเสร็จบอกผู้ต้องหาว่าเดี๋ยวมึงไปติดต่ออัยการพิเศษคดีพิเศษคนนี้นะ แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ รับดูปูเสือ เรียบร้อยเบ็ดเสร็จพอไปถึงอัยการพิเศษ รับอีกก้อนหนึ่ง แล้วทำไงครับ สำนวน อ่อนเจี๊ยบ สั่งไม่ฟ้องครับอัยการ พอมาถึง ดี เอส ไอ ดี เอส ไอไม่แย้งเว้ย เอาตามอัยการ หรือเอาตามตำรวจ